พี่น้องมื้อนี้จะพามาดูคนหมดหนี้หมดสิน ออกรถยังไม่ถึงครึ่งปีเลยเนี่ยเพิ่งออกรถตอนฟินขับเปิดใหม่ๆมั้งเนี่ย
แม่นครับ
ทีเนี้ยวันนี้จะหมดหนี้แล้วเหรอ
ใช่ครับผม
จะไปโปะหนี้เหรอ
จะไปโปะหนี้ทั้งหมดเลยครับ
เกิดอายุปีนี่
17 ปีครับ
ป้า17 ปีกับมีหนี้มีสินติลูก
อันงวดรถครับผมงวดรถครับ
คืออย่างเงี้ยน้องอ่ะ แบบว่าทำงานมาไม่เคยแบบว่าเบิกเงินเลยตั้งแต่เดือนเมษาใช่ไหม
แม่นครับ
เดือนเมษามาไม่เคยเบิกเงินเลยค่าตัววันละ350ไม่เคยเบิกเงินเลยนะครับซึ่งวันนี้น้องก็จะเบิกเงินไปปิดงวดรถ
ใช่ครับ
ก็จะขับรถแบบไม่มีหนี้แล้ว
ใช่ครับ
เมื่อนี้ก็สิเอาเงินแบบที่แบบไม่เคยเบิกเลยเพราะน้องใส่เงินมาไล่กันบ่
แม่นครับใส่เงินมาอะไรเอา
ใช้เงินมาอะไรก็ขี้เกียจใช้แล้วนี่มาอะไรคือละหมื่น
<laughs>
ปีใหม่กูจะซื้อทองให้บอสในจักบาท2 บาทมันก็กูจะซื้อแน่มาหามันให้เพิ่มหลายกว่าเก่าเดี๋ยว เป็นเงินนี้นะครับผมน้องก็จะไปปลดหนี้รถน้องน้องก็จะมีงวดแล้วนะครับผมเสียปลดหนี้ปลดสินพี่น้องปลดหนี้ปลดสินก็จะมีหนี้ไหมล่ะลูก
น่า
จะซื้อบ้านบ่สร้างบ้านบ่
น่าจะบ้านอยู่ครับ
จะไปซื้ออยู่ไสบ้านจะไปสร้างอยู่ไสอยู่บ้านเกิดบ่ตัวเติมบ้านบ่
กำลัง กำลังเครียดอยู่ครับผมกำลังเครียดครับ
คิดดีๆเด้คิดผิดชีวิตเปลี่ยนเด้
<laughs>
ขันอยู่ไกลบอลเนี่ยเงินมันเสียไหลไหลไปหาง่ายๆขันอยู่ไกลไหลมันเงินไปยาก
ได้ครับ
นี่นะครับเงินก้อนนี้ก็เดี๋ยวไปให้น้องปิดหนี้งวดรถปิดหนี้งวดรถพี่น้องมาแล้วก็เอาขอบคุณ FC ขอบคุณไผแน่มือนี่
ครับผมกะมื้อนี้กะขอบคุณก่อนก็คือบอสครับผมขอบคุณบอสเด้อครับ
หอมแก้มไป บอมแก้มกูใหม่เงินละมือนี่ปะ
<laughs> ได้ครับ
เขาทำเนี่ยเขาต้องหอมแก้มดิ
<laughs> หอมอีหลีได้อีหลีเป็นบ่ครับ
เอาหอมแต่เนาะบ่ได้หอมบ่ได้เงินนี่ไปปลดหนี้ปลดสินนี่
อุ้ยได้ครับผม
เออเดี๋ยวนะดูตัวข้างหลังเขาเป็นอะไรกันอ่ะ
ขอ <laughs>
<laughs> ก็คือน้องทำงานมาน้องก็คือไม่เคยเบิกเงินเลยเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็ดีใจด้วยนะ
ครับผม
ก็ขอให้หมดหนี้หมดสินหมดแล้วนี่
หมดแล้วครับ
เอาขอบคุณอะไรอีกนอกจากบอสอ่ะ
ขอบคุณบอสนะครับผมแล้วก็ขอบคุณแม่ๆที่ support น้องยูริมาตั้งแต่ใดนะครับผมขอบคุณที่เอ็นดูเด็กน้อยผู้นี้นะครับผมขอบคุณหลายๆครับ
เอา
ครับขอบคุณครับ
นี่แหละเขาทำงานมาเขาก็ไม่เคยเบิกแต่ว่าเขามาเบิกทีเดียวมันก็เป็นตุ้มก้อนใหญ่เป็นตัวอย่างของคนเด็กเด็กทำมาหากินเด็กขยัน ก็โอ้เพิ่นเข้าใจดีนะเพิ่นกับปิดเพลงเขาพร้อมเพิ่นเบรกเพิ่นเบรกเบรกนะเพิ่นเบรกวันนี้อยู่มุกดาหารเนาะ
แม่นครับผมเอา
ก็มีอะไรอีกไหมฝากอะไรอีกไหม
ก็ฝากติดตามผลงานน้องยูริเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็งานมื้อนี้อยู่ตะวันแดงมุกดาหารนะครับผมฝากด้วยนะครับโตเกียวมิวสิกนะครับวันนี้ขอบคุณครับ